ชนนะคะ คุณทักษิณนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเครือข่ายชาติพันธุ์ของคุณสัปดาห์ ซึ่งส่งมาบอกว่าจัดการเรื่องเทคนิคได้แล้วนะคะ ก็เชิญเครือข่ายเยาวชนคุณทักษิณไม่ทราบเข้ามาหรือเปล่าคะ
เข้ามาแล้ว
คุณทักษิณ คุณทักษิณนะคะ เป็นยังไงคะเยาวชนมีผลกระทบยังไง แล้วก็มีข้อเสนอยังไงบ้าง
อยากเปิดคลิปด้วยการแบบถอนหายใจก่อนเลยนะคะ <laughs> รู้สึกว่าบรรยากาศของถ้าต้นกล้านะคะก็ขบวนการสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนเนาะนะคะแล้วก็ Young Move นะคะก็เป็นเครือข่ายเยาวชนที่ทำงานกับน้องๆในพื้นที่ประเทศไทยเนาะแล้วก็จะเป็นเครือข่ายกับ Global Student Forum แล้วก็ European Student Union ด้วยนะคะก็คือเป็นเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกับเพื่อนระหว่างประเทศด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศในประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะให้พูดถึงตอนนี้ก็คือเท่าที่ทราบเนาะบรรยากาศก็คือ กล้าพูดว่าเป็นคนรุ่นใหม่ดีกว่าเป็นเยาวชนนะคะที่กำลังจะเติบโตไปเป็น แรงงานที่มีคุณภาพของประเทศนี้เนาะในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยที่ต้องการแรงงานเนาะแต่สิ่งที่น่ากังวลเป็นพิเศษคือตอนนี้เนี่ย บรรยากาศก็คือเยาวชนเนี่ยรับรู้ถึงความสิ้นหวังแล้วก็ความไม่เชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้นะคะแล้วก็ กลุ่มเยาวชนเนี่ยเติบโตมากับยุคที่เป็นยุค ของรัฐบาลชุดนี้ที่ไม่มีความมั่นคงอะไรเลยในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะทำให้มันเกิดกลุ่มหนึ่งที่จะบอกว่าก็คือมีคนจำนวนมากเหมือนกันที่ มีแนวคิดนี้ในการแบบย้ายประเทศอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเป็นความน่ากังวลส่วนตัวก็เป็นความน่ากังวลแล้วก็รู้สึกว่าเป็นความน่ากังวล ของประเทศนี้ด้วยที่บุคลากรในอนาคตของเราเนี่ยกำลังจะมีแนวคิดในการที่จะขยับตัวเองออกไปอยู่ในประเทศอื่นๆแล้วก็ไปเป็นแรงงานให้กับประเทศอื่นๆไม่ได้อยู่ในประเทศนี้นะคะซึ่งถามว่ามันก็มีความน่ากังวลแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่กลุ่มคนระดับที่เป็นเยาวชนชั้นแนวหน้าของเราเนี่ยที่มีเขาเรียกว่าเป็นครีมของสังคมเนี่ยก็มีแนวคิดลักษณะนี้เนาะซึ่ง ก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาระดับหนึ่งเพราะว่ารัฐไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับ คนรุ่นใหม่เลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย เขาจะจบไปแล้วทำงานอะไรถึงแม้ว่ารัฐจะมีมาตรการเยียวยาต่างๆจากแบบผ่านอว.ก็ดีหรือผ่านแบบอปท.ก็ดีที่รับนักศึกษาจบใหม่เข้าไปทำงานเนาะแล้วก็มีค่าตอบแทนในระยะ1ปีอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันก็เป็นมาตรการเยียวยาเบื้องต้นนะคะแต่สิ่งสำคัญเราก็อยากเรียกร้องให้รัฐเนี่ยจะต้องรีบพิจารณาการทำงานของตัวเองเนาะนะคะว่าการทำงานของเขาตอนนี้เป็นยังไงจริงๆมันก็เขาก็น่าจะเห็นว่าลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยมันไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นใดๆให้กับเยาวชนของคนรุ่นใหม่เลยนะคะอันนี้ก้าก็เลยกังวลเรื่องนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของข้อเสนอจริงๆเนี่ยข้อเสนอระยะ เนี่ยรัฐต้องพิจารณาการทำงานนะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนรุ่นใหม่ว่าเขาจบมาเนี่ยเขาจะต้องมีงานทำเนาะนะคะไม่สร้างทางเลือกหรือกดดันให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องออกนอกประเทศนะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลเนาะกล้าพูดย้ำหลายครั้งมากเลยว่ามันเป็นความน่ากังวลเพราะว่ามันมีบทเรียนมากมายในรอบๆประเทศเพื่อนบ้านเราเองก็มีนะคะหรือในประเทศอื่นๆก็มีที่เกิดภาวะสมองไหลเนาะก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยขยับตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ที่คือตอนนี้มันเป็นประชากรโลกแล้วอะค่ะมันไม่ได้มีความสำคัญว่าเราจะต้อง โตในประเทศนี้แล้วเราจะต้องทำงานให้กับประเทศนี้เนาะแล้วก็กล้าคิดว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจะต้อง ขับเคลื่อนและสนับสนุนคนรุ่นใหม่มากขึ้นเพราะว่าคุณกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอะในขณะที่คุณอะไม่กำลังจะขาดแรงงานนะคะซึ่งเป็นแรงงานที่มีคุณภาพด้วยดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นรัฐเองหรือกลุ่มคนผู้สูงอายุเองเนี่ยที่มีปากมีเสียงในประเทศนี้เนี่ยก็คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียกร้องให้มันเกิดขึ้นเนาะนะคะแล้วก็ จริงอีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าเป็นพูดถึงโปรเจกต์ใหญ่ของพี่ๆภาคประชาสังคมเนี่ยเราก็อยากสนับสนุนให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยกลับบ้านเนาะ คือเข้าใจว่ารัฐไทยเนี่ยมันเป็นรัฐที่แบบกระจุกอำนาจเนาะในการแบบ สร้างงานอยู่ในสังคมเมืองนะคะดังนั้นเนี่ยการกระจายแรงงานที่มีคุณภาพกลับสู่ท้องถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดที่จะสามารถกลับไปพัฒนาพื้นที่ได้นะคะสนับสนุนโครงสร้าง SME สนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งถามว่าตอนนี้ SME ของเราก็ค่อนข้างอ่อนแรงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ตอนนี้ถ้าได้รับแรงสนับสนุนเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถมีศักยภาพในการกลับไปพัฒนาบ้านของตัวเองกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองซึ่งกล้าเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่กระจุกอำนาจอยู่ที่ศูนย์กลางอย่างเดียวเนี่ยแล้วมันมีการกระจายอำนาจไปกับระดับท้องถิ่นเนี่ยการเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยพร้อมที่จะกลับไปพัฒนาทำไมเขาจะต้องไหลเข้าสู่ในเมืองหรือจะต้องไหลเข้าไปสู่เมืองที่ดีเพราะว่าสังคมมันไม่ถูกพัฒนาไงค่ะชุมชนมันไม่ถูกพัฒนาท้องถิ่นมันไม่ถูกพัฒนารัฐดึงทรัพยากรเข้าสู่ส่วนกลางหมดดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เนี่ยกลับบ้านคนรุ่นใหม่ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วมีทุนมีทรัพยากรในการที่จะสร้างอาชีพเนี่ยกล้าเชื่อว่าเนี่ยมันก็จะถูกพัฒนาไปในระดับ ท้องถิ่นได้ดีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือรัฐจะต้องลาออกอ่ะหนูรู้สึกว่ารัฐจะต้องลาออกนะคะแล้วก็จะต้องรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นโครงสร้างใหญ่เนาะเราจะต้อง ถ้ารัฐมันบริหารงานล้มเหลวอ่ะเขาจะต้องรู้ตัวเองนะคะไม่ใช่ว่ามาผลักภาระให้กับประชาชนเนาะแล้วเงินกู้400,000 ล้านนี่ไม่ใช่น้อยนะคะพวกเราทุกคนกำลังเป็นหนี้นะคะแล้วเด็กรุ่นใหม่จะต้องใช้หนี้จนตายนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเราจะต้องพิจารณาตัวเองนะคะต้นกล้าฝากไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ